ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจพยาบาลฟินบอครับ มาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆ ของสภาพอากาศในวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ครับ ซึ่งเป็นมื้อที่ 3 ของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่พัดผ่านในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งตอนบนตอนกลางและตอนใต้เนาะครับเนาะ สำหรับเมื่อคืนนี้ถือว่าอ่วมเลยครับพี่น้องเขตขอนแก่นเนาะครับ ขอนแก่น ชัยภูมิ แถวอีสานกลางมาหาอีสานใต้เนาะครับ สารคามหมู่นี่ครับ ถือว่าตกเกือบตลอดคืนเนาะครับเนาะ หลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังพาดผ่านเข้า ส่วนตอนบนก็ถือได้ว่าบ่หนักเท่าตอนกลางเนาะครับ สำหรับภาคอีสานมื้อคืนนี้เนาะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ที่สำหรับฝนหัวนี้เข้า สำหรับมื้อนี้ เอา ผมขออนุญาตเว้ารวมในส่วนของภาคอีสานสู่ฟังเลยก็แล้วกัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ครับ สำหรับอีสานบ้านเฮา มีฝนตกหนักบางแห่งเนาะครับเนาะ บริเวณจังหวัดที่มีโอกาสเกิดฝนตกนั่นก็คือหนองคาย เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น อุบล พี่น้องครับ ช่วงเดิกๆ เนาะครับเนาะ ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ นี่ครับ กลุ่มฝนที่กำลังกินพื้นที่อยู่ในส่วนของภาคอีสานนะครับ กะกำลังสิเข้ามุกดาหารนี่ครับ อันตอนนี้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งลาวเนาะครับเนาะ แล้วก็กำลังสิเคลื่อนเข้ามุกดาหาร แล้วก็มีทางเรณูนคร บ้านหนองหอยทา บ้านดอนสวรรค์เนาะครับ อันนี้เขตชายแดนลาวเนาะครับ ที่กำลังสิเข้าสำหรับคมขวัญของช่วง 3 ทุ่มเนาะครับ ที่กำลังจะเข้านี่ครับ ฝนหัวนี่ถือว่าบ่ใหญ่ส่ำเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ทิศทางน่าจะไล่มาเรื่อยๆ จังซี่ ก็จะกินพื้นที่ในส่วนของอีสานตอนกลางเนาะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นี่ครับ ถ้าหัวนี่บ่สลายก่อน อีสานตอนกลางก็สิได้รับผลกระทบ ก็สิมีขอนแก่นเนาะครับ ขอนแก่น ชัยภูมิ คือเก่าซั่นตั๊วเนาะ นี่เส้นทางหม่องอีสานตอนกลาง แล้วก็มีสกลนครบางส่วน อุดรธานีบางส่วน ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็อีกหัวหนึ่งครับที่กำลังแฮงอยู่ตอนนี้ครับ สำหรับในช่วง 3 ทุ่มกว่าๆ ก็สิเป็นทางบึงกาฬเนาะครับเนาะ ทางบึงกาฬนี่ครับ หัวบ่ใหญ่ท่อหว่างหนึ่งหั่นเด้ครับ แต่ว่าก็ถือว่าแฮงอยู่นี่ สีเหลืองๆ นี่ครับ สีเหลืองๆ สิเข้าส้ม ตอนนี้ตกอยู่แถวๆ อำเภอเซกา บึงกาฬเนาะครับ มีบ้านหนองบัวเงิน บ้านโนนสวรรค์ บ้านท่ากกต้องเนาะครับเนาะ ที่กำลังตกอยู่ในขณะนี้ในช่วงประมาณ 3 ทุ่ม เอา พี่น้อง นี่ก็คือ ส่วนฝนสองกลุ่มที่กำลังเข้าในเขตพื้นที่ภาคอีสาน มีแถวบึงกาฬนะครับ สำหรับอีสานตอนบนก็หัวบ่ใหญ่ท่อมื้อแรกกับมื้อที่ 2 เนาะครับ แล้วก็มีทางตอนกลางของภาคเนาะครับ ก็เส้นทางกับมุกดาหารเนาะครับ อันนี้หัวใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่สู้มื้อคืนนี้เนาะครับเนาะ รอบดึกถ้าบ่สลายก่อน ก็เส้นทางของฝนก็คือสิบ่หนีเก่าพอปานใดเนาะครับเนาะ หม่องหนักๆ มื้อคืนนี่ก็คือสิได้รับสำหรับปริมาณเม็ดฝนในเส้นทางของฝนคือเก่า สำหรับค่ำคืนนี้ถ้าหัวนี้บ่สลายเด้นี่ครับ ถ้าหัวนี้สลายก็ผลกระทบก็คือสิบ่หลายเท่ามื้อคืน เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับทิศทางของลมก็มีผลในการที่จะเฮ็ดให้ฝนตกในแต่ละพื้นที่ หม่องใดค่อยหม่องใดหลายเนาะครับ หัวนี่ลมสิพัดไปในทิศทางใดส่ำนั้น แต่ว่าคาดการณ์ก็คือสิเข้าเส้นทางมื้อคืนนี้ สำหรับเรื่องราวของกลุ่มฟ้ากลุ่มฝนเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์ฝากพี่น้องไทสวนยางนะครับเด้อ กรีดยางมื้อนี้ สำหรับภาคกลางคืนก็ให้เฝ้าระวังคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่วงเป็นใยกันพี่น้อง สำหรับบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มื้อใดมันส่วงมันเซากะจั่งไปกรีดกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังมุกดาหาร ยโส สารคาม ขอนแก่น เพชรบูรณ์ ชัยภูมินี่ครับ ช่วงดึกๆ นี่ครับ ให้ระวังเส้นทางเก่ามื้อคืนนี้ ส่วนนะครับ อำนาจ อุบล สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นี่ก็ถ้าลมเปลี่ยนทิศทางก็บ่แน่คือกัน ส่วนอีสานตอนบนเนาะครับ สำหรับตอนนี้ถ้าหัวทางบึงกาฬเนาะครับ ที่เข้านครพนมเข้าบึงกาฬบ่สลายก่อน ก็ช่วงดึกก็น่าจะเป็นสกลนคร หนองคาย อุดร หนองบัวลำภูเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้เฝ้าระวัง แต่ว่ามื้อนี้เปอร์เซ็นต์ฝนแล้วก็กลุ่มฝนถือว่าน้อยกว่าคืนแรกกับคืนที่ 2 นะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นคืนที่ 3 เนาะครับ เพราะฉะนั้นหม่องใดตกน้อยตกหลายส่งข่าวส่งข่าวกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้เนาะ เอา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ